สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เราก็มีสาระน่ารู้ มาฝากกันอีกเช่นเคยค่ะ มงคลชีวิต ปิดทองตำแหน่งไหนดีที่สุด เสริมโชคลาภให้ยั่งยืนยง การสร้างบุญบารมี นอกจากการทำบุญตักบาตร ทำทาน ปล่อยนก ปล่อยปลา ทำความดีต่างๆ ก็ยังมีการปิดทองพระที่ให้อานิสงส์ที่ดีต่อชีวิตของทุกคน แต่จะปิดทองตรงตำแหน่งไหนดี เพื่อให้ได้สมหวังเกี่ยวกับเรื่องเงินทอง โชคลาภ เพราะว่าในแต่ละจุดของการปิดทองพระนั้น ให้ความหมายที่แตกต่างกันออกไปค่ะ ต้องเลือกปิดทองพระตรงส่วนไหน ถึงจะเรียกเงินทองไหลมาเทมา และแต่ละตำแหน่งของพระพุทธรูปที่เราปิดทองนั้น ให้อานิสงส์ในด้านใดบ้าง มาดูกันได้เลยค่ะ ปิดทองบริเวณพระเศียร ศีรษะ มีสติปัญญาแหลมคม มีความจำเป็นเลิศ การเรียนดี ฝ่าฟันอุปสรรคในชีวิตได้โดยดี ปิดทองบริเวณพระพักตร์ ใบหน้า จะทำให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ก้าวหน้าในเรื่องการงาน เจริญรุ่งเรือง ปิดทองบริเวณพระอุระ หน้าอก ส่งผลให้เกิดสง่าราศี เชื่อว่าจะมีผู้คนชื่นชอบ เป็นที่รักใคร่ของผู้คน โดดเด่น ต้องตา ต้องใจ ปิดทองบริเวณพระอุทร ท้อง จะส่งผลให้ร่ำรวย มีกินมีใช้ พรั่งพร้อมไปด้วยทรัพย์สินเงินทอง อุดมสมบูรณ์ทรัพย์ ปิดทองบริเวณพระนาภี สะดือ มีความเชื่อว่าผู้นั้นจะไม่เจอกับความอดอยาก มีเงินมีทองใช้ตลอดชีวิต ปิดทองบริเวณพระหัตถ์ มือ เป็นการเสริมบารมี จะเป็นที่น่ายกย่อง ผู้คนเคารพยำเกรง ปิดทองบริเวณพระบาท เท้า ส่งผลให้มีความเป็นอยู่ที่ดี มั่งคั่ง สมบูรณ์ด้วยที่พักอาศัย และยานพาหนะในการเดินทาง ปิดทองบริเวณฐานรองพระองค์ มีความเชื่อกันว่าจะช่วยส่งเสริมเรื่องเกี่ยวกับการมีอาชีพ หรือหน้าที่การงานให้มั่นคง ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ